ต่อมานะครับคำถามต่อมาไฟรั่วไฟดูดไฟช็อตมนุษย์เราจะเสียชีวิตหรือว่าตายเนี่ยด้วยไฟแบบไหนครับมีใครรู้บ้างให้เวลาคิด 300,000 ปีอ๋อไม่ได้นะครับมันเยอะไปเนาะให้เวลาคิด 5 วินาทีนะครับ1 2 3 4 5 หมดเวลานะครับเฉลยเลยแล้วกันนะครับมนุษย์เราจะตายจากอากาศจากไฟแบบไหน ไฟดูดนะครับ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าไฟรั่วไฟดูดไฟช็อตเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะครับตัวแรกเนาะไฟรั่วนะครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า leakage current เนี่ยไฟรั่วเนี่ยมันก็คือเกิดจากการที่กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันรั่วจากระบบไฟฟ้าเนี่ยมายังอุปกรณ์ภายนอกนะครับ อย่างเช่นมัน ตู้ซักผ้านะครับเครื่องซักผ้าของเราเนี่ยเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยไฟรั่วจะค่อนข้างเกิดบ่อยนะครับก็คือใช้ไปสักพักสัก 5-6 ปีเนี่ยเวลาเรามาแตะที่โครงตู้นะครับถ้าไม่มีสายดินหรือระบบป้องกันเนี่ยมันจะเกิดอาการของไฟดูดเราสักแป๊บหนึ่งนะครับอันนั้นแหละคือไฟรั่วก็คือรั่วจากระบบเนี่ยมาตามโครงนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงเหล็กหรือโครงอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราไปแตะแล้วเกิดการแบบชักออกมานะครับรู้สึกว่ามันมีกระแสไฟฟ้าเราเรียกว่าไฟรั่วเนาะต่อมาไฟดูดนะครับไฟดูดนี่ก็เกิดจากไฟรั่วพอไฟมันรั่วไปอยู่ตามโครงแล้วเนี่ยแล้วเอามือไปแตะนะครับแล้วไฟเนี่ยมันไหลเข้าร่างกายเราเราจะเรียกว่าไฟดูดนะครับตัวสุดท้ายครับคือไฟช็อตไฟช็อตเนี่ยมันเกิดจากการลัดวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นลายชนกับ neutral หรือว่าลายไปชนกับส่วนอื่นนะครับมันจะทำให้เกิดไฟช็อตและอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือการที่มีสาย 2 สายนะครับแล้วกระแสไฟเนี่ยมันดันกระโดดข้ามจากสายที่ 1 ไปสายที่2เนี่ยแล้วมันมีช่องว่างในอากาศนะครับแล้วมันมีตัว ปริมาณกระแสไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะไปนะครับมันก็จะเกิดในส่วนของไฟช็อตได้และจะเกิดเป็นประกายไฟออกมานะครับทีนี้ไฟช็อตเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่มีอันตรายมากนะครับมันมีอันตรายตรงนั้นนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดไฟช็อตขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดตามมาก็คือประกายไฟนะครับถ้ามันเกิดในช่วงของระดับกระแสน้อยๆเนี่ยประกายไฟมันก็จะเกิดแค่นิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะมีแค่รอยไหม้เบาๆนะครับหรือแค่ทำให้ระบบเนี่ยดับทั้งอาคารหรือว่าระบบไฟเนี่ยเกิดการตัดนะครับถ้ามีระบบป้องกัน แต่ถ้าเป็นอยู่ในโซนของที่มีปริมาณกระแสไฟฟ้าค่อนข้างสูงนะครับจะทำให้เกิดการระเบิดนะครับในส่วนนี้เราจะเรียกประกายไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยว่า arc flash เนาะหรือเราจะเรียกสั้นๆว่า arc นะครับโดย arc เนี่ยมันก็คืออย่างที่บอกไปมันเกิดจากการไฟรั่วคือกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลผ่านอากาศจากสายไฟเส้นหนึ่งไปอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่า arc นะครับซึ่ง arc ถ้ามันเกิดหนักๆเข้ามันจะเปลี่ยนเป็น explode นะครับก็คือการระเบิดขึ้นมาเนาะโดยในการปฏิบัติงานจริงนะครับบางครั้งเราต้องดูระยะเนาะยิ่งระยะห่างเท่าไหร่นะครับมันจะเกิดเป็นประกายไฟและเกิดเป็นไฟไหม้เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับและนี่นะครับก็เป็นในส่วนของความปลอดภัยในการปฏิบัติงานติดตั้งไฟฟ้านะครับเราก็ได้รู้แล้วว่ามนุษย์เรานะครับเสียชีวิตเพราะกระแสเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทำงานด้วยกระแสเช่นเดียวกันส่วนแรงดันเป็นตัวช่วยให้กระแสเดินทางจากตัวที่เป็นตัวแหล่งพลังงานเนี่ยไปหาปลายทางได้นะครับแล้วเราได้รู้แล้วว่าระดับกระแสต่างๆเนี่ยเท่าไหร่บ้างที่จะทำให้มนุษย์เสียชีวิตนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าในการเสียชีวิตเนี่ยต้องดู2อย่างนะคือปริมาณของกระแสนะครับแล้วก็ในเรื่องของเวลาด้วยนะครับต้องดู2ตัวนี้เพราะบางครั้งกระแสน้อยก็จริงแต่ว่าถ้าเราโดนไปนานๆเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับแล้วเราก็ได้รู้แล้วว่าไฟรั่วไฟดูดไฟช็อตแตกต่างกันยังไงแล้วก็ดูแล้วว่าผลของไฟช็อตเนี่ยมันเกิดอันตรายแบบไหนขึ้นได้บ้างนะครับโดยไฟช็อตเนี่ยผลข้างเคียงอาจจะถึงไฟไหม้โรงงานหรือเสียหายตรงนั้นได้เลยนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับความปลอดภัยครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ